สวัสดีเจ้าพี่เจี๊ยบพยาบาลกำเมืองป้ากันวันนี้นะเจ้าจะมาสอนวัดไส้ติ่งนะเจ้าว่าไส้ติ่งทุกคนอยู่ตรงไหนนะคะเจ็บท้องแบบใดจึงจะไปหาหมอนะคะวันนี้จึงจะขออนุญาตยืนขึ้นนะคะเพื่อจะสอนทุกคนว่าไส้ติ่งนะคะโอเคนะคะยืนขึ้นเนาะอันดับแรกในการวัดไส้ติ่งเราจะต้องรู้ก่อนว่าสะดืออยู่ตรงไหนนะคะทำเครื่องหมายไว้เนาะ สะดืออยู่ตรงนี้นะเจ้า ต่อไปนะคะ คือลากเส้นสองเส้นนะคะจากลิ้นปี่ไปถึงหัวเนาเพื่อผ่านสะดือนะคะ ลิ้นปี่คือส่วนที่นุ่มต่อส่วนที่แข็งของหน้าอกนะคะอันนี้เรียกว่าหน้าอกนะคะทุกคนคำดูมันจะแข็ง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 มาตลอดนะคะจนถึงมันจะว้ำลงไปเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยค่ะตรงหน้าอกเฮานะคะตรงนี้เป็นห้องว่าลิ้นปี่นะคะลากเส้นจากลิ้นปี่นะคะผ่านสะดือขึ้นมาหาหัวเนานะคะเส้นที่หนึ่งนะคะ โอเคจากลิ้นปี่นี้นะคะเนาะ ผ่านสะดือ ผ่านสะดือมาหาหัวเนานะจ๊ะเส้นที่สองนะคะ ลากตัดผ่านสะดือนะคะคือมันตั้งฉากกับเส้นแรกนะเจ้า เส้นที่สองคือลากตัด ตัดผ่านกับเส้นแรกนะคะต่อไปนะคะต่อไปนะคะคือคำกระดูกปุ่มกระดูกตรงสะโพกนะคะที่ต้นขาด้านขวานะคะทุกคนจะต้องสวมปะเนาะสวมแปลว่าคำนะเจ้ามันจะเป็นแข็งๆนะคะจับพอช่วงต้นขานะคะมันจะมีปุ่มนูนขึ้นมาตรงนี้นะคะทุกคนจะต้องคำปุ่มกระดูกเจอนะคะถึงแม้จะน้ำหนักร้อยซาวก็จะต้องคำปุ่มกระดูกเจอนะคะ เฮาลูบขึ้นมาจากต้นขานี่ค่ะพอลูบขึ้นมาปุ๊บมันจะเจอปุ่มแข็งๆตรงนี้นะคะเฮาทำเครื่องหมายไว้ก่อน อันนี้นะคะอันนี้คือปุ่มกระดูกนะคะต่อไปนะคะลากเส้นทะแยงนะคะจากสะดือมาจนถึงปุ่มกระดูกตรงนี้นะคะ ลากเส้นทะแยง นะคะแล้วต่อจากนั้นนะคะคือแบ่งเส้นทะแยงนี้เป็นสามส่วนนะคะวิธีแบ่งง่ายๆก็คือนะคะเอาหัวนิ้วมือซ้ายนะคะจ้ำตรงสะดือนี้ค่ะหัวนิ้วมือซ้ายวางตรงสะดือหัวนิ้วมือขวาวางตรงปุ่มกระดูกนะคะแล้วยื่นนิ้วชี้ออกมานะเจ้า ยื่นนิ้วชี้ออกมาแบ่งเส้นนี่คือเป็นสามส่วนใกล้ให้มันเต้าๆกันนะเจ้าก็ประมาณนี้เนาะ ไส้ติ่งจะอยู่ตรงนี้นะคะคือส่วนส่วนที่เป็นหัวเป็นส่วนที่เป็นนิ้วชี้ข้างขวานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเจ็บท้องตรงนี้นะคะเจ็บท้องแล้วมันค่อนมาตรงเนี้ยเนี่ยก็คือว่าอาการของเป็นตำแหน่งของไส้ติ่งนะคะแล้วเจ็บท้องแบบไหนนะคะที่ที่เป็นอาการของการเจ็บท้องไส้ติ่งนะคะก็คือส่วนมากแล้วนะคะครั้งแรกๆเนี่ยมันจะเจ็บ ใต้ลิ้นปี่นะคะ ใต้ลิ้นปี่กับที่พี่เจี๊ยบบอกตะกี้นะคะ เป็นส่วนที่นุ่มต่อจากส่วนที่แข็งเนาะ จับดูก่อนนี่เป็นแข็งๆนะคะ อันนี้มันนุ่มนะคะ ตรงเนี้ยเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ ส่วนมากแล้วมันจะเจ็บท้องนะคะ ตรงส่วนที่บริเวณลิ้นปี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ มันจะย้ายไปที่สะดือนะเจ้า ย้ายไปที่สะดือ เสร็จแล้วมันจะย้ายค่อนมาตรงตำแหน่งที่เราบอกตะกี้นี้นะคะ ก็คือตรงตำแหน่งที่เราทำเครื่องหมายไว้นี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นอาจจะมีบางคนอาจจะมีรูท้องนะคะ หรือว่าท้องเสียร่วมตัวนะคะ หรือบางคนอาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนเนาะ แล้วก็มีไข้นะเจ้า เจ็บท้องเนี่ยมันจะเจ็บเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจ็บท้องแล้วค่อนไปทางท้องน้อยข้างขวา ตำแหน่งที่พี่เจี๊ยบบอกนะเจ้า ควรจะไปหาหมอโดยเร็วนะคะ นั่นคือโอกาสที่คุณจะเป็นไส้ติ่งแล้วนะเจ้า โอเค ไว้ปะกันใหม่ พี่เจี๊ยบพยาบาลกลับเมืองเจ้า บ๊ายบาย สวัสดี